The Matrix ยังไปต่อแม้ผู้สร้างบอก ไม่ทำได้ไหม <laughs> นี่คือเรื่องราวแปลกประหลาดของข่าวนี้นะครับ ก็คือเป็นโลกที่ไม่มีใครหนีพ้นนะครับ3อย่างในชีวิตนะฮะความตายภาษีและหนังภาคต่อครับ เพราะว่าตอนนี้ Warner Brother Discovery นะครับประกาศว่าเฮ้ย ฉันจะทำภาคต่อ The Matrix หรือว่า The Matrix 5 นะครับ แล้วก็ไม่ได้มาแบบเปล่าๆปลี้ๆนะ มากับผู้กำกับที่จะเขียนบทด้วยนะฮะคือพี่ดรูก็อดดาร์ดนั่นเองนะครับ พี่ดูเนี่ยผมถือว่าเป็น ชายแห่งความซวยแห่งยุคคนนึงอ่ะผมเรียกแกว่าเป็นชายผู้มีความซวยในตัวเองค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าแกสร้างชื่อนะครับกับการกำกับหนังอย่าง The Cabin in the Woods ซึ่งโอ้โหหลายปีมากแล้ว แล้วก็เป็นหนังหนึ่งในหนังคลาสสิก Instant Classic ผู้คนยังพูดถึง จนอยู่ทุกวันนี้เป็นหนังล้อแนวเป็นหนังสยองขวัญที่ล้อหนังสยองขวัญอีกทีนะครับ แล้วก็แกมีชื่อเสียงมากในการเป็นมือเขียนบทนะ Cloverfield World War Z The Martian คือเป็นหนังที่ทุกคนรู้จักกันหมดอะ แต่เหมือนว่าแบบชีวิตการกำกับของแกเนี่ยไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นะครับเหมือนว่าทุกโปรเจกต์ที่แกไปยุ่งเนี่ยมันต้องมีความมีอันเป็นไปหรืออะไรแปลกๆ เริ่มจากโปรเจกต์แรกจริงๆ พี่ดรูก็อดดาร์ดเนี่ยเป็นคนที่แบบสร้าง Daredevil ซีซั่นแรกนะ คือแกสร้างมาปุ๊บปั้งปึ้งปั้งปึ้งปั้งปึ้งปั้งทำมาสักพักปุ๊บ แต่พอจะใกล้จะฉายหรือมันจะเริ่มแบบเริ่มจะต้องลงมือทำจริง ๆ แล้วต้องมาทำงานจริง ๆ แล้ว แกลาออกเว้ย ทุกคนก็แบบไอ้เหี้ยลาออกทำไมเราจะเริ่มแล้วนะ คุณจะลาออกทำไมวะ แกลาออกกำกับหนังครับ เป็นค่ายโซนี่ค่ายโซนี่แอบติดต่อแกว่า เฮ้ยร่วมกำกับหนังสไปเดอร์แมนให้ฉันหน่อยสิ หนังสไปเดอร์แมนที่ชื่อว่า Sinister Six งงดิ งงกันใช่ไหมครับ เอ้า ฉันไม่เคยเห็นหนังสไปเดอร์แมนชื่อเรื่องว่า Sinister Six เลย ใช่ครับ คุณไม่เคยได้ยินไม่แปลกครับ เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้สร้างครับ นี่แหละครับ ความซวยของพี่ดรูก็อดดาร์ดของผม คือตอนแรกมึงจะได้คุมเป็นคนสร้าง Daredevil มึงจะได้มีเครดิตในการเป็นคนทำ Daredevil ของ Netflix มึงจะได้มีชื่อเสียง มึงจะได้up scale ของตัวเอง จะไปทำงานได้ Daredevil เป็นเครดิตติดยศของตัวเอง ไม่เอา มีคนมาให้กูกำกับ Sinister Six กูโดดไปกำกับ Sinister Six แต่ไปไปมา Sinister Six ไม่ได้ทำ ตอนนี้ก็คือพี่ดรูก็อดดาร์ดก็คือแบบยืนอย่างเงี้ย ยืนแบบเหมือนมีมอะแบบ <laughs> มีม Pulp Fiction ที่แบบไอ้เหี้ย อ้าวกูออกจากโปรเจกต์นี้มาหามึง มึงก็ไม่ทำต่ออย่างนี้ทำอย่างนี้กับกูได้เหรอ นั่นคือความโหดร้ายของฮอลลีวูดมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วครับ แต่ค่ายโซนี่เนี่ยเขาก็ใจดีกับพี่ดูนะ ตอนที่เขาทำ Spider-Man Homecoming อ่ะเขาก็เรียกพี่ดูมา pitch ไอเดียเกี่ยวกับทำ Spider-Man แหละ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันเนาะพี่ดูก็สู้พี่จอห์นวัตไม่ได้ จอห์นวัตก็ pitch ไอเดียเกี่ยวกับการทำ Spider-Man ในวัยมัธยม ซึ่งก็เข้าหูเข้าตาทาง Marvel แล้วก็โซนี่มากกว่า จนพี่จอห์นวัตก็ได้ทำ Spider-Man 3 ภาคอย่างที่เราเห็นกันนะฮะนี่คือความซวยของแกนะครับแล้วเหมือนกับว่าแกไปอยู่กับโปรเจกต์ไหนมันก็ไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยได้พัฒนาไปเท่าไหร่ แล้วพอหลุดจากวงโคจรเนี้ยแกก็เละเทะเหมือนกันนะ ได้กำกับหนังอีกแค่หนึ่งเรื่องอะ หลังจากคนที่แบบโหเครดิตดีมากได้กำกับหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็แบบคำวิจารณ์ดีนะ แต่ก็เงียบๆหายไปจนแกไม่ได้กำกับหนังอีกเลย และนี่ก็คือโปรเจกต์ในรอบไม่รู้กี่ปีของแกเลย แต่ที่สำคัญเลยคือ ไม่ใช่ว่า Warner Brother เนี่ยไปเรียกแกมากำกับนะ ไม่ใช่บอกหุยไอ้เชี่ยคนนี้แม่งเก่งว่ะมันเรียกมากำกับดีกว่า ไม่ใช่ คือแกเนี่ยถือไอเดีย ถือบท ถือความต้องการของแกเข้าไปหา Warner Brother เองเลยว่าพี่ครับ ผมมีไอเดียของ The Matrix นะครับ แบบนี้นะครับพี่แบบนี้นะครับพี่ผมขอทำได้ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดูก็อดดาร์ดเลยคือแกไปขอทำซึ่งทาง Warner Brother ผมก็ไม่รู้ว่าโหบทมันดีมากๆเลยนะ หรือนะครับ หรือว่าแกเฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยากทำ The Matrix อยู่แล้ว แต่ไม่มีใครมาติดต่อเฮ้ยกูเอาไอ้คนนี้แล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าในส่วนของเนื้อหาหนังเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้คำว่าภาษาอังกฤษนะ extended the franchise ถ้าผมแปลเป็นไทยอ่ะผมน่าจะแปลว่าขยายแฟรนไชส์ออก คือหมายความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Neo Trinity หรือ Morpheus หรือตัวละครที่เราคุ้นเคยเลย แต่อาจจะอยู่ในโลก The Matrix แล้วมีเรื่องราวของ Neo Trinity อาจจะเป็นแค่เรื่องราวประกอบไกลๆสักเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องราวของ Neo Trinity ส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า continue story หรือเป็น story ที่แบบเดินทางผ่าน story แต่เขาใช้คำว่า extended the franchise ก็น่าจะหมายถึงว่าการขยับขยายที่ไม่ได้เล่าเรื่องราวเดิมๆของ Neo Trinity แบบที่เรารู้จักแต่น่าจะเกิดขึ้นในโลก The Matrix เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมโอเคนะครับ ผมยอมรับว่าพี่ดูกอดดาร์ดเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆในความคิดผมนะครับกำกับก็เก่ง เขียนบทก็เก่งแต่ซวยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับการทำหนังภาคต่อของหนังคลาสสิกทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ คือถ้าดีเราก็ได้หนังเยี่ยมๆมาอีกสักหนึ่งเรื่อง ถ้ามันไม่ดีเราก็ลืมไปตามว่ามันเคยมีอยู่ แล้วก็ move on กับชีวิตอะไรไปนะครับ แต่ความพิเศษของแฟรนไชส์ The Matrix เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือว่าผู้สร้างเนี่ยลาน่าแล้วก็ลิลลี่วาชอสกี้เนี่ยออกมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาครับว่าแกไม่อยากทำภาคต่อหรือแกไม่อยากให้มันมีภาคต่ออีกต่อไปแล้ว ถามว่าเขาเคยมาพูดแบบจริงๆจังๆไหมไม่เคยครับ แต่ถ้าคุณเคยดู Matrix ภาค 4 หรือ Matrix Resurrection นะคุณน่าจะจำฉากนี้ได้นะครับ
I'm sure you can understand why our beloved parent company, Warner Brothers, has decided to make a sequel to the trilogy.
What?
They informed me they're going to do it with or without us.
I thought they couldn't do that.
Oh, they can.
แม้ว่าวาชอสกี้เนี่ยจะไม่เคยพูดอย่างตรงไปตรงมาถึงประเด็นนี้นะ แต่ว่าเขาก็พูดตรงไปตรงมาผ่านหนังของเขาเรียบร้อยแล้วว่า เฮ้ย เขาไม่ได้อยากทำ Matrix 4 ด้วยซ้ำนะ แต่ที่เขาทำเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือก ถ้าเขาไม่มาทำเฮ้ย Warner Brother ก็จะเอาคนอื่นมาทำอยู่ดี แทนที่เราจะให้คนอื่นมาทำในสิ่งที่เรารัก มาสร้างสรรค์สิ่งที่เรารักต่อเรา เราก็ลงมือทำแทนเองดีกว่าต้องเล่าก่อนว่า Matrix เนี่ยกำเนิดมาจาก 2 คนนะ คือลาน่ากับลิลลี่วาชอสกี้ ตั้งแต่ภาค 4 เนี่ยลิลลี่วาชอสกี้เนี่ยไม่มายุ่งด้วยเลย ภาค 4 เนี่ยคนที่กลับมาคือลาน่าวาชอสกี้เพียงแค่คนเดียว ซึ่งฉากเมื่อกี้ก็น่าจะบอกถึงความรู้สึกของเธอออกมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วว่าเฮ้ยสำหรับเธอแล้วมัน มันไม่ใช่การกลับมาอย่างเต็มใจนัก แต่เป็นการกลับมาแล้วมาเล่าเรื่องราวที่เธออยากจะเล่าในมุมมองที่เธออยากเล่า มันก็ไม่ใช่ The Matrix แบบ 1-3 ภาคแรกมันก็จะเป็นเรื่องราวความรักเรื่องราวมุมมองวิธีคิดอะไรบางอย่างออกมา ซึ่งผมคิดว่าเธอก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ในวินาทีที่เธอในฐานะของคนที่ไม่ได้อยากทำอ่ะแต่จะต้องเล่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่งั้นจะมีคนอื่นมาหยิบมา เธอก็ทำแล้วที่เธอทำได้ มันก็ออกมาเป็นแบบ The Matrix 4 ซึ่งมันก็ไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของการทำเงินนะทำเงินทั่วโลกไป 150 กว่าล้าน ซึ่งผมคิดว่าลาน่าเองก็คงคิดว่า เอ้ย กูเอาแฟรนไชส์กลับมาทำกูมาทำเองแล้ว หนังมันแป๊กแบบนี้ ก็คงคิดว่า มันคงปล่อยมือคิดว่า Warner Brother คงไอ้เหี้ย Matrix แม่งไม่คิดแล้วล่ะ The Matrix แม่งไม่คิดไม่คนไม่สนใจแล้วล่ะ เขาก็คงคิดว่า เออ คงปล่อยมันไปได้ แต่มันก็ไม่ใช่อะเนาะ อย่างที่ผมบอกภาษีความตายและหนังภาคต่อคือสิ่งที่เราหนีไปไม่รอดครับ ก็วันนี้ก็ได้ยินข่าว The Matrix 5 แล้วก็ดู Goddard เรียบร้อยแล้วลาน่าวอชอสกี้ยังได้รับตำแหน่งเครดิตในฐานะของ Executive Producer นะครับ แต่ว่าเอาพูดกันตรงๆแล้ว มันก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับโปรเจกต์นี้หรอกครับ ก็เป็นแค่ชื่อที่ทำขึ้นมาให้เกียรติ และอาจจะมีเปอร์เซ็นต์รายได้ของหนังที่ไปสู่ตัวเธอนะครับ แต่ถามว่าในเชิงของการตัดสินใจในการนั่งของ Executive Producer มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกครับ เหมือนกับที่เจมส์คาเมรอนไปนั่ง Executive Producer ของ Terminator Genesis แล้วก็บอกโอ้หนังยอดเยี่ยมมากเลยครับ ซึ่งเราก็รู้ว่ามันแค่คำพูด PR ที่เขาบอกเออพูดช่วยพูดหน่อยเออประมาณนั้นอาจจะไม่ได้ดูหนังเสียด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ กับวงการฮอลลีวูดถามว่าทำไมลาน่าหรือลิลลี่วาชอสกี้ถึงได้ยึดติดกับแฟรนไชส์นี้นักทำไมมันถึงไม่เหมือนกับผู้สร้างอื่นๆ อย่างลิลลี่สกอตอย่างเจมส์คาเมรอนหรือใครต่อใครหลายแต่ที่สร้างแฟรนไชส์อะไรขึ้นมาแล้วก็เออมึงอยากไปทำอะไรก็ทำกูไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันอะไรกับมัน ก็ต้องยอมรับว่า The Matrix เนี่ย มันคือหนังที่พูดถึง transgender นะ มันคือหนังที่พูดถึง trans มันคือหนังที่แสดงเรื่องราวของ trans มันคืออาจจะเป็นเรื่องราวของตัวเขาในมุมมองของเขาณเวลานั้นที่เขาไม่อาจจะไม่สามารถพูดมันอย่างออกไปอย่างตรงไปตรงมาได้ แต่ณเวลานี้เราต้องยอมรับว่า The Matrix คือหนัง transgender คือการที่ฉันมีร่างกายแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างในนั้น ฉันมีร่างกายอีกแบบหนึ่งในเรียกมิสเตอร์แอนเดอร์สันแต่จริงๆแล้วฉันคือนีโอ การมีอีกชื่อหนึ่ง การที่เราไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราเห็นเท่านั้น แต่เราเป็นมากกว่านั้น เราเป็นอีกแบบหนึ่งจิตใจเราเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรูปร่างหนึ่ง มันคือเรื่องราว transgender ที่ถูกเล่าก่อนเวลาที่ transgender จะเป็นเทรนด์หรือความเข้าใจ transgender จะมีอยู่ มันถูกเล่าในลักษณะของหนังแอคชั่น มันถูกเล่าในลักษณะของหนังกังฟู ที่มีความแมนยิงกันมากมาย แต่หัวใจของเรื่องจริง ๆ มันคือ transgender มันคือการข้ามเพศ มันคือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ผมรู้สึกว่าสำหรับลิลลี่และลาน่าวาชอสกี้ โดยเฉพาะคุณลาน่า มันคงมีความหมายต่อเธอมาก ๆ ในการที่จะแฟรนไชส์นี้จะเป็นแค่เนี้ยจะเป็นแค่3ภาค จะเป็นแค่ภาค 4 ขึ้นมา แล้วเธอคงไม่อยากที่จะให้มันเป็นไปมากกว่านั้น แต่ณเวลานี้นั่นแหละครับ มันก็ มันไม่ใช่ของเธอ 100% นะเนาะเธอก็อาจจะหยุดยั้งอะไรมันไม่ได้แล้วก็ต้องยอมรับว่าโอเคพี่ดูก็ได้ก็มาทำแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกแปลกๆสำหรับผมเหมือนกันในฐานะคนดูที่เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้เชี่ยภาคเนี้ยผู้สร้างเขาไม่อยากให้สร้างหนังเรื่องนี้มันมีความหมายต่อเขามากแล้วเราไปทำทู่ซีภาคต่อของมันก็จะรู้สึกแม่งๆนิดนึงซึ่งก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยในฮอลลีวูดนะส่วนใหญ่เราก็แบบใครอยากสร้างภาคต่ออะไรก็สร้างผู้สร้างก็ไม่ได้ใส่ใจหรือแคร์กับมันขนาดนั้นหรือไม่ได้มีความส่วนตัวกับหนังขนาดนั้นแต่ณวันนี้มันก็เป็นแบบนั้นก็เป็นความรู้สึกแปลกๆแล้วก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับในฐานะคนดูเราก็ดูแหละผมก็ดูแหละก็ยอมรับว่าดูแหละทำมาก็ดูแต่ว่า ก็อดจะมีความรู้สึกแปลกประหลาดกับมันไม่ได้ว่าเป็นหนังที่ผู้สร้างไม่ได้อยากให้มันมีขึ้นนะครับก็คิดยังไงกับประเด็นนี้คุณคิดว่าผู้สร้างควรมีสิทธิ์ที่จะควบคุมไหมว่าเฮ้ยฉันไม่อยากให้มีหนังภาคต่อของเขาหรือรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกสร้างไปเถอะผู้สร้างก็ได้เวลาได้สร้างของตัวเองไปแล้วได้มีช่วงเวลาของตัวเองไปแล้วก็ลองแชร์ลองพูดคุยนะเป็นประเด็นที่มันไม่มีถูกไม่ผิดนะเราก็แชร์พูดคุยกันได้ในประเด็นของ The Matrix 5 และการที่ผู้สร้างไม่อยากจะให้มีใครมาแตะต้องมันนะครับวันนี้มาขายเสื้อนะฮะ Lisan Al-Gape นะฮะเป็น parody ระหว่างดูน กับคองนะฮะก็เลยเอาพอดูเลยคิดว่าเอ้ยเฮียเอ้ยดูคองแล้วนึกถึงดูนนะฮะก็เลยตั้งชื่ออีคองของเราว่า Lisan Al-Gape นะฮะข้างหลังเขียน May Day Night Chip and Chatter นะฮะเป็นคำพูดของ Kong'Dib นะครับที่แปลโดยดร.ซูโก้นะครับตอนนี้ก็เปิดพรีออเดอร์นะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยรอบที่แล้วซื้อเสื้อไม่เห็นได้เลือกไซส์เอาคราวนี้เลือกซื้อเลยฮะ เลือกไซส์เลย คราวนี้มามึงเลือกไซส์เลยทำเสื้อไว้แล้วนี่ลายข้างหน้าชัดๆเป็นแบบนี้นะครับนี่ข้างหลังก็เป็นประมาณนี้นะถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้ใน description ด้านล่างนะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ในช่องแชทนะครับก็ถือว่าเป็นเสื้อหนึ่งตัวนะครับเป็น oversize นะบอกไว้ก่อนก็คือตัวกว้างแต่ว่าจะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบเสื้อนี้เป็น cotton 100% สามารถสั่งได้แต่วันนี้ถึงวันที่16เมษายนนะครับก็ช่วยสั่งกันหน่อยนะฮะถ้าใครอยากได้เสื้อนะก็สั่งกันมามีไซส์มีอะไรให้เลือกแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ได้อยากได้เสื้อนะครับก็เก็บตังค์ไว้ก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่ามาอยากได้ที่หลังนะเพราะอยากได้ที่หลังเลยไม่มีไซส์ให้นะ <laughs> ไม่มีไซส์นะอาจจะมีแค่แบบไซส์เดิมที่แบบเดือนทำดูนะ